สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Visa Birdy King One นะครับ วันนี้จะมารีวิววิดีโอซีดีคาราโอเกะเมจิรานันอัลบั้ม Happening Me นะครับ แล้วก็วิไฮเปอร์อัลบั้มมักง่ายหลายใจหลอกลวงนะครับ ก็เริ่มจาก Happening Me ก่อนนะครับ อันนี้คือ เมจิรานันอัลบั้ม Happening Me นะครับ รูปหน้าปกจะมีรูป พี่เมจิรานันนะครับ มุมซ้ายมีคำว่า VC คาราโอเกะ รูปไม้ สีฟ้านะครับ มุม ขวามีคำว่า Happening Me ภาษาไทยแล้วก็ราคา 119 บาทนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของอัลบั้ม Happening Me ครับ เป็นโลโก้อัลบั้มนะครับ แล้วก็มี RS Music ปี 2007 แล้วก็ Melodica นะครับ ตรงนี้เขียนว่า VC คาราโอเกะภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ หน้าปกจะเขียนว่า Happening Me ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ คาราโอเกะ แล้วก็เดือนปีที่จำหน่ายพฤศจิกายน 250 แล้วก็ เรียงรายแผ่น VC ของ RS นะครับ ตรงนี้เหมือนกันครับ หลังปกมีรูปนะรูปเมจิรานันนะครับ มีรายชื่อเพลง 5 เพลงความยาวแล้วก็มีลิงก์โทรดาวน์โหลดนะครับ มีวิธีการดาวน์โหลดด้วยนะครับ ปกหลังไม่มี Commercial Use บอกนะครับ บอกแค่ปก ก็แค่ปกแผ่นนะครับ มี PVC Back Console พิเศษ PVC Back Control นะครับ มีติดต่อค่าชำระลิขสิทธิ์ได้ที่บริษัทจัดเก็บลิขสิทธิ์ไทยจำกัด และเบอร์โทร แล้วก็แฟกซ์นะครับ มีบาร์โค้ดคอมแพคดิจิตอลวิดีโอนะครับ ผลิตพฤศจิกายน 250 นะครับ อันนี้เหมือนเดิมใช้เพื่อความบันเทิงภายในบ้านและประกอบการเชิงพาณิชย์นะครับ แล้วมีประเภทสินค้าวิดีโอซีดีความยาว 19 นาที 54 วินะครับ และมีเจ้าของลิขสิทธิ์ จัดจำหน่ายโดยบริษัท RS นะแล้วก็โลโก้ RS ปี 2007 แล้วก็ที่อยู่เก่าด้วยนะครับ มีศูนย์บริการลูกค้าด้วยนะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่า Happening May PC คาราโอเกะ บริษัท RS จำกัดมหาชน อนุญาตกรุงเทพเมืองสีน้ำเงิน ลายมือชื่อรองสำเนา ได้ลาจะเป็นกท.04359/50นะครับ รูปตัวแผ่นลักษณะแบบนี้นะครับ มี Happening Me นะครับ VC คาราโอเกะ มี 5 เพลงนะครับ และความยาว และมีโลโก้ Commercial Use นะครับ Compact Digital Video เลขรหัสแผ่น VC ของ RS แล้วก็ RS มีปี 2007 แล้วก็ Melodica นะครับ รูปคล้ายๆรูปเพชรนะครับ ข้างหลังไม่มีอะไร มีแค่คำว่า Happening นะครับ ชื่ออัลบั้มนะครับ แผ่นก็ไม่มีรอยนิ้วมือหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร มีรูปนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ด้านนี้จะเป็นรูปเมจิรานันท์นะครับพี่เมจิรานันท์แล้วก็มีข้างบนสุดเป็นเบื้องหลังการทำการอัดเสียงนะครับ รูปภาพอัดบันทึกเสียงนะครับ ข้างล่างเป็นผู้มีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มนี้ว่ามีใครบ้างนะครับแล้วก็มีโปรดิวเซอร์แตงขอบคุณใครนะครับ อันนี้คือเมจิรานันท์ขอบคุณใครบ้างนะครับ ที่ ก็มีประมาณนี้ครับ แผ่นต่อไปเป็นวิทไฮเปอร์อัลบั้มมักง่ายหลายใจหลอกลวงนะครับเป็นอัลบั้มชุดที่อัลบั้มงานเดี่ยวชุดที่ 4ของวิทไฮเปอร์แล้วชุดแรกของอาสยามนะครับ หน้าปกจะมีรูปพี่วิทไฮเปอร์นะครับ มุมขวามีโลโก้บ้านสีเขียวใช้เพื่อความบันเทิงและประกอบการเชิงพาณิชย์หรือ commercial นะครับแล้วก็โลโก้ RS Music ปี 2008 อาสยามนะครับ ข้างๆมีคำว่าคาราโอเกะรูปไม้สีแดงนะครับ มีคำว่าวิไฮเปอร์มักง่ายหลายใจหลอกลวงชื่ออัลบั้มนะครับ ราคา159 บาทครับ แล้วก็มีโมนานาน่า190011111แล้วก็ฮิตเมโลดี้ดอกจัน4911นะครับ ตรงนี้เขียนว่า VC คาราโอเกะทั้งไทยและอังกฤษแล้วก็โหลดเพลงกดโมนานาน่าดอกจัน19001111นะครับ สันปกจะเขียนว่าวิไฮเปอร์อัลบั้มมักง่ายหลายหลอกลวง 2/2552 แล้วกุมภาพันธ์2512แล้วก็เลขรหัสแผ่นเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ หลังปกมีพี่วิทย์นะครับ พี่วิทย์ไฮเปอร์ มีรายชื่อเพลง10เพลงนะครับไม่รวม มิวสิกวิดีโอเพลงเต็มนะครับแล้วก็แนะนำสินค้านะครับคือโฆษณานะครับแล้วก็มีความยาวด้วยนะครับ มีโมเนต้าลิงโทนให้โหลดวิธี มี3เพลงวิธีการดาวน์โหลดด้วยนะครับ อันนี้เหมือนกับปกด้านหน้านะครับ ชอบเพลงฮิตติดเพลงรอสายฮิตเมโลดี้ดอกจัน4911โทรออกนะครับ มีคำว่า VC เขาเก็บไทยอังกฤษเหมือนเดิมรูปใหม่เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนรูปแบบนะครับ มีติดต่องานโชว์ได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโลโก้ RS เฉยๆนะครับที่อยู่ก็เหมือนเดิม มีบาร์โค้ดด้วยนะครับ ผลิตกุมภาพันธ์2512ความยาว38นาที19วินาทีสามารถเล่นเครื่องเล่นวิดีโอทีทุกรุ่นสามารถเครื่องเล่นคอมพิวเตอร์เปิด auto run เท่านั้นนะครับ รายละเอียดก็เหมือนเดิมบอกไว้แล้วดูเอาเองนะครับ แต่เปลี่ยนรูปแบบจากของอาสยามนะอันนี้รูปแบบของอาสยามนะครับ ใบอนุญาตจะเขียนว่ามักง่ายหลักใจหลายใจหลอกลวง VC คาราโอเกะ บริษัทไอซ์จำกัดมหาชน ลายมือชื่อรองสำเนา อนุญาตกรุงเทพหนึ่งสีน้ำเงินกท.00238/52นะครับ ตัวแผ่นเล่นรูปพี่วิทไฮเปอร์เหมือนปกด้านหน้านะครับ อันนี้เหมือนเช่นกันโลโก้นะครับ มีไฮเปอร์มาใกล้หลายใจหลอกลวง โลโก้ VC เขาเกตตั้งไทยและกิกลูกไม้นะครับ มีโลโก้บ้านสีเขียวใช้เพื่อความบันเทิงและประกอบการใช้พาณิชย์ RS Music ปี 2008 อาสยาม แล้วก็ Compact Digital Video เรียกแผ่น VC ของ RS ขอบแผ่นมีแท็ก1ถึง10นะครับ มี MV กับแนะนำสินค้านะครับ แผ่นก็มาอยู่ครับไม่มีรอยนะครับ ข้างหลังมีแค่วิทไฮเปอร์มากง่ายหลายจากดวงชื่ออัลบั้มและมีเว็บไซต์การติดตามเคลื่อนไหวนะครับ มีฟังก์ชัน PVC ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับลิขสิทธิ์บทกำหนดโทษตามกฎหมายเหมือนเดิม แล้วก็ติดต่อค่าชำระลิขสิทธิ์ได้ที่ตามนี้นะครับ อันนี้เป็นโหลด Calling Melody เสียงรอสาย มีเพลงอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ชุด วิทไฮเปอร์ด้วยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ โลโก้ก็ตามนี้นะครับ อันนี้รูปพี่วิทย์เหมือนเดิม แล้วก็มีผู้มีส่วนร่วมในการทำอัลบั้มนี้ว่ามีใครนะครับ มีรายชื่อเพลง10เพลงว่าคำร้องทำนองเรียบเรียงโดยใครแล้วมีเนื้อเพลงนะครับ อันนี้คำขอบคุณนะครับ เล็กๆน้อยๆของพี่วิทย์นะครับ มีโลโก้เหมือนเดิม RS Music ปี 2008 อาสยาม โลโก้ VC เขาเก็บทั้งไทยและอังกฤษรูปใหม่นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากที่รับชม สวัสดีครับ